ส่วนที่จังหวัดพัทลุงครับจัดการแข่งขันตีโพนชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สนามชั่วคราวเทศบาลตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดเวทีแข่งโพนลาก พระชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบคัดเลือกสนามที่ 1 โดยเทศบาลตำบลเขาเจียกจัดให้มีการแข่งโพนเยาวชนโพนขนาดเล็กโพนขนาดกลางและโพนขนาดใหญ่ซึ่งปีนี้มีโพนจากค่ายโพนและโพนจากวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงสมัครเข้าแข่งเป็นจำนวนมาก สำหรับงานแข่งโพนลากเป็นงานประเพณีที่ชาวจังหวัดพัทลุงได้จัดให้มีการแข่งโพนลากพระในช่วงวันออกพรรษาของทุกปีสำหรับปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจัดเป็นงานใหญ่เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดพัทลุงและภาคใต้นอกจากจะมีการแข่งโพนชิงถ้วยพระราชทานแล้วยังจัดให้มีการแข่งขันซัดต้มประกวดเรือพระสมโภชเรือพระเป็นเวลา3 วัน 3 คืนการแสดงหนังตะลุงและการแสดงมโนราแบบโบราณการประกวดธิดาโพนและการแสดงของนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยครับ